อ๋อ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
ลงหลุม สันกินเด็กลง
อี พี นี้สาวคัดก็ได้ไป เลาะลิ้นกับหมู่เนาะ บ่าวเฮียงเพิ่นซื้อรถเมอเพิ่นก็เลย
มาส่งกับโมเล่ นี่
เสียว
พา
ลงมอง
เสียว
หมู่แต่ละคนไปลิ้นนำกันเนาะ
นี่แหละตะกี้ลงมองนี่แหละลงคอยนะ
สิพากันไปภูตะยงเนาะ นี่ก็เป็นวิวงามงาม ทางไปภูตะยงเนาะ อันนี้ บ่าวเฮียงเพิ่นก็ นัดกับหมู่เนาะ โซนหมู่ไป เพิ่นก็ มีโอกาสได้พา หมู่ไปลิ้นเนาะ โดนโดนเทื่อเนาะ
แต่ให้มีน้ำหมอกด้วยชาวโรน
ได้พ้อกัน เป็นหมู่ที่เห็นนำกันตั้งแต่พู้นละ
บ่มีแล้วน้ำมองตอนเที่ยง
ฉันมันตกนี่
แต่ยังน้อยพู้นละเห็นนำกัน
อายมันขึ้นรถเลยนี่
เออแม่นแหละ
เป็นหมู่กันเบิดเนาะ ในอ้ายสาวคัดก็ไปนำ
หาซื้อ
แล้วก็มีบ่าวเฮียงบ่าวแดนเนาะ
มะพร้าวแกะกิน
นี่ก็เดินทางมาฮอดหมู่บ้านตะยง
เห็นนะเห็นแต่ต้นนะ
อยู่นี่
เนาะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่เทิงภูเลย
โอ้หนองปลาเขากำลังอยู่
เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบเนาะ บรรยากาศก็เย็นดีอยู่เทิงภู แต่ถ้ามื้อใดแดดร้อนก็แดดเนาะ หมู่บ้านนี้ก็ วิดจากนี้ไปก็สิเป็นภูเนาะ แล้วก็สิเป็นบ้านตะโอ้ย บ้านตะโอ้ยแขวงสาละวันเนาะ
แต่จอน
ติดกันกับเมืองนอง
พูดเงินพูด
เออลงเลย
เลย นี่ก็
เขา
วิวเนาะ ข้างทางไปภูตะยง นี่ก็กลายหมู่บ้านมาแล้วเนาะ หมู่บ้านเขาเจ้าก็ไม่ค่อยกว้างปานเลยบ้านตะยง เลยลงมาก็สิเป็นภูเป็นผาไปเนาะ ก็สิฮอดภูตะยงก่อน แล้วก็จั่งสิ เป็นบ้านตะโอ้ยแขวงสาละวันเนาะ วิวงามข้างทาง
เออ
ลงได้หรือว่าได้ที่ไหน
ไต เขาลงอยู่
ถ่ายก็ได้
ไอ้มองนั่งดินนี่ขาดเว้ย เอามึงหักมาบัด
แล้วก็มาเลยครั้งแรก
กูกับฮักมาแล้วกูมีแต่ขี่รถไกลซื้อ
เสียดายเนาะเสียดายเนาะมึงมาสาวจอยมาเนาะ
สาวสาว
ลองเธอแล้วกู
สาวจอยใช่
เป็นว่าสาวจอยมานี่กูว่า
นี่ได้สะจอย คนละจอย
เออจอย
คนละจอยคนละจอยนี่จอยแดนนี่จอยแดน
คนละจอยเดียวกันเลย
ป้านี่แล้ว
จอยจอยแดนจอยจอยแดนจอยแดน
จอยแดนนะอันนี้
จอยที่เอาอะไรคนเผาเลย คือบ่เห็น
ฮอดแล้วภูตะยงเนาะฮักกะฮอดวิวงามๆนี่เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ยากระเป๋ากูลงค่ะได้
อันนี้คือเบียร์กู
ปาดมีน้ำไหลทางลุม นะ
นกแดน
คักเบิ่งคนน้อยๆหนึ่ง
มื้อนี้เสี่ยวเหียงพาเลาะเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้มันลิ้นมาเที่ยวภูตะยงนำกัน
แม่น
อ๋อสวนกล้วยงาม
ซึ่งมันเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดที่ว่าท่องเที่ยวของเมืองนองอีกแห่งหนึ่งเลย
เฉพาะภูเนาะ
วิวงาม
ถ้าเป็นพวกอันนำ ก็ต้องเป็นแก้งเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คันซ้ายภูแบบคนมักมาลิ้นเขตภูมีภูมีผาอะไรแม่นต้องมาจุดนี้เนาะ
งาม แม่นแหละมันเป็นจุดสูงสุดเลย
ภูตะยง แม่น ภูตะยงเบิงหนองเนาะนี่สิเป็นภูเป็นผาแบบนี้ หลายคนก็มักจะมาถ่ายรูปมานั่งลิ้นชิวๆกันเนาะ เด้มากับหมู่หลายคนเลยมื้อนี้ ทางลุ่มสิเป็นสายน้ำเนาะ พู้นน่ะ เป็นสายน้ำ เดี๋ยวสิพากันมานั่งลิ้นซุมแซวกันอยู่นี่เลยเนาะมื้อนี้มาชมบรรยากาศซื่อๆถ้ามาตอนเช้าสิเป็นหมอกเต็มเบิดเนาะสิคักกว่านี้
น้อย
อ้าน้อยแฮกะลีคน
เบิ่งอยู่นี่บักใหญ่ๆหนึ่งกองเฮียน
แนมลงไป
อยู่พุ่นมัน
เออเบ็ดอะไรเขาสิเบ็ดอะไรนี่ โอ้ถึงแล้ว
น่าเสียวปะ
ถึงคนบ่ถึง
ฉันมองไม่เห็นเลย
เอาสุ่มบ่ฮอดมันสุ่มแจ้งโพด เอา
ครับวิวโคตรงามเลย
เอาเบียร์ให้สู
เอาลงมาดู เอาเขาสินั่งอยู่
ไปหนเคอกินลงมาเนาะบัดนี้
สาดนั่งอยู่นี่บ่
ป้าเบิ่งมันเหมาะอยู่บ่นั่งอยู่นี่
มันคอยกันนั่ง
มันห่มมองเดียวนี่เด้
มันเดียวนี่แหละ
มีต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะเฮอนางพักเสาอยู่นี่บ่มองนางซิวๆเนาะ นอกนั้นก็แดดเนาะเพราะว่ามา บ่ายโมงแล้วเนาะ นี่นะสิพากันนั่งอยู่นี่แหละปูสาดนั่งเนาะ คันมาตอนเช้าก็สิงามกว่านี้ ตะเวนตกดินก็สิงามกว่าเนาะ
ข้างหน้าผมก็มีแบบชาวบ้านเขาเจ้าซิดเบ็ด แต่ก็ทั้งผ้าและทั้งหุ่นตามตามชายผู้ก็มี ให้
เอาเสบียงอาหารมา
ของของชาวบ้าน
นั่ง
วันนี้มากันหลายๆคนิ
ช วๆ
หกคนเลยพี่น้องเอ้ยมากับอัน น้องนุ่งเลยก็มากับหมู่คู่ที่ว่าเฮียนนำกันตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละ
นี่ก็พากันนั่งดินซุมแซวเนาะ นี่ เสบียงอาหาร มากับเสวียงนำมื้อนี้นะ โอ้วิว ตอนนี้เบาเหียงเพิ่น
มาคันเขาเฮ็ดโตงามๆตั้งใส่สองสามคน
เอาโดรนขึ้นเนาะเอาวิวอยู่พู้
ครับ ให้บ้านลงทุนให้ โอ้ย ชาวสิลงทุนหยังกระตองงามๆเขายังตัดทิมเลย อืม อืมตัวถือ
นี่ก็เป็นอ้ายเสาคัดเนาะมันก็หมู่หมู่
โอ้เตเลย
มานั่งซุมแซว ชมบรรยากาศ โดนมาเทื่อหนึ่งเนาะจุดนี้มันเป็นจุดที่ คนมักมาเบิ่งมาลิ้นอยู่นี่
ไปภูเซกองคือสิคักนะ
จากเมืองนองเส้นทางไปตะโอ้ยเนาะสาละวัน
ไปนอนมันน่ะไปพุ่น
นอนพื้น
มีอยู่มีแต่จันพรกับนกขานก <laughs>
เป็นอะไรตอนนี้แดน
เริ่มซีวาเวหน่อยหนึงแบบมันมึนๆนะนะ
เริ่มสิเบาร้าย
เริ่มสิเว้าหลายแล้วเนาะ
<laughs> อืม มันก็พอสมควรแล้ว
น้ำบ่อาบสองมื้อแล้วบ่จัก
บ้า ประมาท
ไปสองมื้อต่อเลย
น้ำอาบนี่ชุดเก่า
เออ
เอาแล้วหมู่ว่าไปหน่อยหนึ่งมาจะหน่อยมาส่ง
อาบจะบ่เช้าเนี่ยบ่ได้อาบนะ บ่ได้อาบเช้านี่นะมันอาบแต่วานนี้
หมู่ว่าจะหน่อยมาส่งห้วยกูก็บ่ได้เอารถจักรมาซั่นเนาะ
มันเว้ามาจนเอามาส่งมื้ออื่นมาส่ง
ชุดเก่า
<laughs>
เนาะมื้ออื่นมาส่งกูเว้านะ
เอามือมาส่งคิดว่าสิบ่ไปต่อเนาะตอนเช้ามาก็หมู่มาส่ง
นุ่ง นุ่งทรงสอนกับปีนนี่
อากาศเย็นเย็น
ปีนปีนเอา
อยู่ห่มต้นไม้ ลมๆเนาะอยู่เทิงภู
จังไดก็บ่ถูกนี่นะกูบ่เห็น
คักคัก
ตัว L ทางไทย
นะ
L L ทางไทย
โอ้ยอะไรของทางเพิ่นแต่ดุนเลย
เจ็บหัวกับบาด กูเลยเว้านำเข้าในห้องการและอาจารย์แต่ละคนกูอาจารย์ โอ้ยเฮ็ดใหม่นะบ่ทัน แต่มีอาจารย์หนึ่งมาเว้าอยู่แบบ เฮ็ดใหม่เฮ็ดนี้ซัก
สุกขึ้นแล้วไม่ให้หุบกัน
บรรยากาศตอนนี้แม่นคือฝนสิตกนะพู้
ฮะ
สู้สามคน
บ่เหียงกับหมู่ก็พากันไปถ่ายรูปอยู่พู้นเนาะ
มีสวยใส่กู
นะ ถ่ายเอาอยู่ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มหมดเลยเนาะนี่ คือฝนสิตกนี่ เดี๋ยวก็สิพากันกลับแล้วเนาะแลงเลย คือสิบ่ได้เห็นตะเวนตกดินมื้อนี้เพราะว่า อากาศครึ้ม ภูตัวนี้ก็ติดทางใหญ่เลยเนาะ มองรถเบาเหียงจอดก็เป็นทางพู้นเฮาไปเบิ่งน้อง มีแต่ภูมีแต่ผาเบิดเลย
เอาเลย
พากันถ่ายรูปเพื่อกันเนาะ
มานั่งบ่คืนนะบอกแดงฮะ
นั่งใช้แถวนี้บ่
โอเค
เออ
นะ
นั่งแบบซิวๆ
เพื่อถ่ายรูปแล้วนี่
มันเมื่อด้วยเนี่ย
คือฝนสิตก
โอเค
โอเค
อยู่นี่
มึงสิถ่ายบ่เบิ่ง
มันโล่งเลยนี่นี่อย่างเงี้ย ได้มาถ่ายมันอยู่นี่
ถ่ายไปทางไหนไปพุ่นบ่
ตั้งง่ายลงภูเลยเอ็ดน่ะเลยบัดนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เออเพื่อเพื่อเพื่อคนที่
ทุกคนฮะ
ฮัก
ฝนสิตกแล้วนี่นะ
ฮัก
มืดครึ้มเบิดเลย
มึง มึงนั่นน่ะทายสุกุเป็นติ
แบตโทรศัพท์เบิดแล้ว นี่นะ
ทายตะคองมึงนั่นแหละ
กสิติดแคมทางเลยนี่เลยนะภูหน่อยนี้ ทางไปสาละวันเนาะแขวงสาละวันไปทางนี้แหละ
ก่อน เห็นอะไรใหม่เนาะ
งามแฮง
คุณ
ทายตันมึง
นี่นี่มันก็ถือกันเลยคนอันชงนี่นะ
เอ้ยยังได้เมย์คือกัน
ตอนนี้ก็พากันถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปแล้วก็น่าคือสิไปกลับซะหน่อยนะ
ผมกูแล้วบ่ได้วีบ่ได้วีบ่ได้ถ่ายรูป
เบิ่งท่าถ่ายรูปคือนั่งนั่นอะไรเลย
นั่งยองยอง หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม
มือกองตกตะลิ่งเดี๋ยวหน่อยนี่
โอ้งาม งามดีเลย
มันกระจายเอ็ดไทยเนาะทางรุมนะ
งามงาม เอาให้ในบ้านนี้
มีน้ำพอ
พอพอมัน
จอยได้มันไม่ไทยพวกนี้
อืม
อย่ายันกู
หนึ่งสอง โอเค
พอพอ
ไป
ไปเก็บเครื่อง
เก็บเก็บกระป๋องเบียร์เอาไปขาย
เบียร์ก็ยังมีมืด
กินกินกิน
บอกกินน้ำรถเอา
โอ้โอ้โอ้
ฝนตกเลย
ฝนตกอีกไหม
เธอมากะต้องเก็บกลับไปคืนเนาะเอาเรือมากินกะเพราะว่า
เก็บเก็บเก็บใส่ถุงนั่น
ถ้าทีมขี้เหยอะสะสายไล่คนมากะสะสมกันมันกะสิหกโพดเนาะ
ตอนนี้ยังลายเลย เอาไว้นี่
มันก็สิเฮงสิหกไปตื้มนี่เนาะ
อะไรจบกูไอ้นี่นะ
นี่เด้อไปห้ามทิมขี้เหยอะสะสาย เออมากะเก็บเบอร์คือเก้าเด้อเนาะกินอะไรก็ได้นี่
ยังเหลืออยู่ห้ากระป๋อง
เบียร์เลยเนาะสิพากันกลับแล้วคือฝน
ให้อัน ให้พากันกินน้ำ
ไม่ได้มักเลย
สิตก
น้ำรถเอาบัดนี้แต่ว่า
อันนี้นะ
นะ
กระป๋องนี่ก็เก็บ เก็บเอากระป๋องนี่ไว้อัน
กระป๋องเอาไว้ตั้งห้างนาคายนะ
ขาย ที่ราคา
เออไปจังแยกอ้อ
อยู่นั่นก็ได้คำบอกก็เอาทงขนมน่ะไปเธออยู่นั่นเอากระป๋องมาเธออยู่ไม่ได้เมาเลย
ไปได้เวียงเมาบ่
เออเอาใช้น้ำกันแล้วไปทิมอยู่เพื่อนเนาะ
ไปได้เมาหน้าแดงค่ะ
ไม่ได้เมาเลย
เอา
ไปได้เมาเลยบอกขึ้นหน้าแดงค่ะ
สคัดเมาเป๊ปซี่เนาะกินเบิดตุกหนึ่งผู้เดียวครึ่งตุก
แม่นใช่บ่เมาเป๊ปซี่ใช่บ่แม่นใช่บ่
โอซิพร้อม
โอ้
กลับได้วันนี้กลับเด้
ไปได้เบาคัดเออเบาคัด
อ
สาวสาวคัดบัดนี้ หน้าแดงบ่หน้าแดงหรือหน้าดำตอนนี้
หน้าดำตอนนี้
พอตากแดดดิคนกระตก
กินบัตรเช็คขนมไม่เดียว
ที่ตกเลยเนี่ยตอนนี้พากันกลับก่อนเพราะฟ้าโมงป่า
เก็บเก็บเก็บ
กินอยู่รถ
ฟ้าโมงสะเอ็ดเลย
กูตุเดือสับกูเดือ
พากันเก็บเครื่องกลับบ้านเลยเนาะบัดนี้
กลับบ้านกลับซองก่อน เรื่องครับเรื่องก็มาบ้านเลยเพราะว่ามานอน
เอามาได้เพื่อจะได้
เก็บขี้ยง
คืนนึง
เพื่อได้มึงไม่กินแค่หน่อยนี้
ขี้เหยอะ
เมียง
จบเพื่อน
ไปจองนั่นนี่แหละ ไปกินเลยเด้อ
ยาแหละ
ตอนมาเมฆยัง
มีกิน
อย่าเว้าอย่าแหละ
ใสๆอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ครึมละ
จะบอก
ถือไปถือไป
โอ้บรรยากาศนี่หมดแต่ว่า
แรงมากำลังลมๆเย็นๆเนาะถ้าฝนมีตกนี่ตะเวนกำลังตกดินสีงามกว่านี้
ชาวบ้านเขาก็ตัก สิบเอ็ด
ไป เดี๋ยวสิพากันเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อนะขอขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกๆท่านที่
ไกลเจอตัวเองครับบ้านเฮาน่าจะประมาณ
เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้เนาะ
ยังหกหนึ่งกูยังได้
ห้าสิบหกสิบโล